เมนูวันนี้ไก่ผัดขิง เริ่มต้นโดยการเอากระเทียมสับลงไปเจียวในน้ำมันเสร็จแล้วก็โยนไก่ตามลงไป พอไก่เกือบจะสุกเราก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหอม และขิงที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นขิงที่จัดเซตมากับเห็ดหูหนูที่วางขายอยู่ที่ตลาดนัด และผมก็ลืมหั่นเห็ดหูหนู แล้วผมก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ปกติแล้วในไก่ผัดขิงก็จะมีหอมหัวใหญ่ด้วย แต่วันนี้ผมใช้เป็นหอมแขกเพราะหอมหัวใหญ่บ้านผมหมด ผมใส่ซอสหอยน้ำเปล่าแล้วก็น้ำตาล แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ก็ผัดไปชิมไปนะครับ นี่ก็เพิ่มซอสหอยอีกนิด แล้วก็เพิ่มซอสปรุงรสอีกหน่อย แล้วก็น้ำปลาอีกเล็กน้อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอม แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ไก่ผัดขิง